นำคลิปวิดีโอมาทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกัน ว่าการนำคลิปวิดีโอที่เราตัดต่อหรือบันทึกมาเนี่ยมาทำเป็น QR Code จะทำยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีวิธีทำให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมให้เราเข้าไปที่ Google Drive ก่อนนะครับผมพอเราเข้ามาหน้าแรกของ Google Drive นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อที่จะไปอัปโหลดวิดีโอเข้ามาใน Google Drive ก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ไปที่อัปโหลดนะครับ กดเข้าไปที่ตรงปุ่มอัปโหลดครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในคลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอของเรานะครับผมก็เลือกวิดีโอมาวิดีโอนึงนะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับผมเราไปที่เมนูไฟล์นะครับโอเควิดีโอผมก็อัปโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ สาม จุดตรงวิดีโอนะครับผมให้กดเข้าไปตรงที่ สาม จุดนะครับ ก็จะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆไปที่คัดลอกลิงก์นะครับผม คัดลอกลิงก์ไปยังคลิปบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับ ไปที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับผมเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ไปที่ช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้วิดีโอนะครับผม ให้เรากดเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผม พอเรากดเข้ามานะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่จะสร้าง คิว อาร์ Code นะครับเพื่อนๆ ให้เราไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับผม แล้วก็ลิงก์ที่เราคัดลอกมาจาก Google Drive นะครับ เอามาวางตรงนี้นะครับ ช่องที่วางวางตรงนี้นะครับผม เว็บนี้สามารถ short ยู อาร์ แอล ได้นะครับทำให้เป็นลิงก์สั้นได้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เราจะเซฟรูปนี้นะครับ รูป คิว อาร์ Code นะครับ ให้ไปที่ปุ่มเซฟนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อเสร็จนะครับ ก็กดเซฟหรือบันทึกนะครับ แล้วก็รูปภาพนี้นะครับผมก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพของเรานะครับ ก็ไปที่แกลเลอรี่รูปภาพนะครับนี่ครับเพื่อนๆ คิว อาร์ Code ของเราที่ทำในเว็บไซต์เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวลองมาสแกนดูนะครับผม ผมจะใช้ไลน์ในการสแกนนะครับ เพื่อนๆ จะไม่ได้โหลดแอปอื่นเข้ามานะ โอเค วิธีการสแกนก็ให้เราเข้าไปที่ ไลน์ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปตรงหน้าหลักนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตรงปุ่มนี้จะเป็นตัวอ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตรงรูป คิว อาร์ Code เนี่ยครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็จะเข้าไปเอา คิว อาร์ Code ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ ภาพแรกนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ด้านบนนะครับ เป็น drive google dot com นะครับ ให้กดเข้าไปเลยครับเพื่อนๆ พอเรากดเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับผม มันจะเข้าไปที่ Google Drive นะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าไป Google Drive นะครับ เขาก็จะถามว่าให้เปิดด้วยอะไร เราก็เปิดด้วย Google Drive นะครับผม แล้วก็เลือกบัญชีนะครับ เป็นบัญชี Gmail ของเรานะ จากนั้นนะครับก็จะเป็นวิดีโอของเรานะครับผม นี่ครับวิดีโอของเราที่เราถ่ายทำไว้หรือบันทึกไว้นะครับ หรือตัดต่อไว้นั่นเองนะครับผม เราสามารถนำคลิปวิดีโอต่างๆ มาทำเป็น คิว อาร์ Code ได้นะครับผม โอเคนะครับ การนำคลิปวิดีโอมาทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจากกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ